สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูข้าวหมกไก่ and ซุปเปรี้ยวกันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะก็จะมีข้าวสาร เนื้อไก่ ขมิ้นผง ชุดเครื่องเทศ ตะไคร้ ต้นหอม แครอท หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ และมันฝรั่งค่ะ ส่วนเครื่องปรุงของเรานะคะก็จะมีเกลือ น้ำมันพืช น้ำปลา น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า และน้ำจิ้มซีฟู้ดสำเร็จรูปค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาซาวข้าวกันไว้ก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะมาโขลกชุดเครื่องเทศกันค่ะ ก็จะมีใบกระวาน ลูกกระวาน ลูกผักชี แล้วก็ขิงแห้งค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ นำเครื่องเทศที่โขลกได้ที่แล้วนะคะ มาใส่ลงไปในข้าวสารค่ะ ใส่ขมิ้นผงลงไปค่ะ ใส่เกลือตามลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ ใครอยากใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ต้องคนให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะ สีจะได้เสมอๆกันค่ะ ข้าวของเรานะคะก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็นำเนื้อไก่เนี่ยมาคลุกเคล้ากับเครื่องเทศและผงขมิ้นค่ะ คลุกให้ทั่วๆ เคลือบให้ทั่วๆชิ้นไก่เลยนะคะ จากนั้นก็นำชิ้นไก่เนี่ยวางไว้บนหน้าข้าวสารค่ะ แล้วเราก็มาเติมน้ำเปล่านะคะ ให้ท่วมข้าวสารกับชิ้นเนื้อไก่เลยค่ะ เตรียมข้าวหมกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่หม้อหุงข้าว แล้วก็กดหุงได้เลยจ้า ระหว่างรอข้าวหมกสุกเราก็จะมาหั่นผักนะคะ เริ่มจากหั่นหอมใหญ่ค่ะ หั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกแครอทนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ต่อไปก็ปอกเปลือกมันฝรั่งและหั่นเป็นชิ้นพอคำเหมือนกันค่ะ หั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นพอดีคำแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ทุบตะไคร้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ หั่นต้นหอมเป็นท่อนๆค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำเปล่าลงไป และต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดพล่านเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยมันฝรั่งค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปนะคะ ต้มจนมันฝรั่งกับแครอทสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ และตามมาด้วยมะเขือเทศค่ะ พอต้มจนทุกอย่างสุกดีนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้า เติมเกลือเพื่อความเค็ม และใส่น้ำส้มสายชูเพื่อความเปรี้ยวจ้า ชิมดูให้ได้ความเปรี้ยวความเค็มตามชอบแล้วก็ใส่ต้นหอมปิดท้ายลงไปเลยค่ะ ข้าวหมกหุงเสร็จแล้วไหนมาดูหน้าตาสิ
เสร็จแล้วจ้า